อะไรที่เราน้อมไปเพื่อผลตอบแทน ในการท่องบนคาถาอาคมหรืออธิษฐานจิต อันนั้นคือไสยศาสตร์ เข้าใจป่ะ อะไรที่เราท่องบน ซึ่งเป็นคาถาอาคมแล้วต้องการผล ตอบแทน ในความสำเร็จ ตามความปรารถนา สิ่งนั้นเรียกว่าไสยศาสตร์ เช่นท่องบนคาถาอาคมเช่นท่องบนโอนุยังโอนุยังแล้วก็ให้ หนังมันเหนียวเนี่ยอธิษฐานให้หนังเหนียว อันนี้เรียกว่าไสยศาสตร์ ถ้าเราไปไหว้พระเองสาธุสาธุข้าพเจ้าไหว้พระแล้วพรุ่งนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้ไสยศาสตร์ แต่ถ้าเราท่องบนหรือกราบไหว้โดยมุ่งที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์สะอาดเนี่ยเป็นการฝึกฝนอบรมจิตเป็นพุทธศาสตร์ล้วนๆ อาจจะเป็นคาถาในศาสนาพราหมณ์ที่เขาท่องบนก็ตาม แต่ถ้าเราเอามาท่องบนเพื่อให้จิตเป็นสมาธิเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงโดยไม่ต้องอธิษฐานขออะไร อันนี้เป็นพุทธศาสตร์ เราท่องพุทโธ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 แล้วเราขอว่าเออภาวนาพุทโธแล้ว เลิกภาวนาแล้วขอให้ร่ำให้รวยอะไรทำนองนี้มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ไหว้พระพุทธรูปองค์เดียวเนี่ยเป็นได้ทั้งไสยศาสตร์เป็นได้ทั้งทั้งพุทธศาสตร์
แล้วแต่จิตของผู้นั้นจะกำหนด ด้านไหน
แล้วแต่ผู้นั้นจะกำหนดไปในด้านไหน อย่างสมาธินี่ก็ไสยศาสตร์เหมือนกัน ถ้าอย่างสมมติว่าทำสมาธิแล้ว ให้สามารถเกิดเป็นหมอดูได้ แล้วก็มองหาทรัพย์สมบัติหรือให้เกิดพลังจิตเพื่อจะใช้ในการที่จะ บังคับกดขี่ข่มเหงน้ำจิตน้ำใจของคนอื่นให้มาตกอยู่ในอำนาจของเราเนี่ย นอกจากจะเป็นไสยศาสตร์แล้วยังเป็นมิจฉาสมาธิอีก แต่ถ้าทำไปเพื่อไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นมุ่งแต่ความบริสุทธิ์สะอาดจิตอย่างเดียว อันนั้นเป็นพุทธศาสตร์ล้วนๆ
ผมเลยฟังฟังฟังที่อยู่ที่การปฏิบัติธรรมเขาบอกแต่ก่อนท่านก็เคยศึกษาวิชาไสยศาสตร์ก็มีราศีท่านดังเลย
เรา เราทำความรู้สึกของเรา ไสยศาสตร์บางอย่างที่เขาเรียนแล้วมันมันมาเกิดความยุติธรรมมาเกิดความอยุติธรรมขึ้นมา เช่นอย่างสมมติว่า ใครก็ตามเรียนมหาเรียนพวกเสน่ห์มหานิยมอ้าวเรียนเสน่ห์มหานิยม พระพุทธเจ้าว่าเป็นติรฉานวิชา นะ เรียนเครื่องรางของขลังก็เป็นติรัจฉานวิชา ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ท่านไปกำหนดเอาตรงที่ว่า เมื่อเก่งแล้วขาดศีลธรรม ไม่มีศีลห้าทำอย่างไม่มีศีลห้าว่างั้นเถอะ อย่างเรียนมนต์เสน่ห์เก่งแล้วอยากได้ลูกสาวใครก็เอาสีพึ่งประจิตเอาให้ก็วิ่งตาม อันนี้มันไม่ยุติธรรม เป็นการกดขี่ข่มเหง เป็นอย่างคนที่เขาไม่เลื่อมใสเราเขาไม่นับถือเราแล้วเอาวิชาอาคมไปข่มจิตข่มใจให้เขามานับถือเรา อันนี้มันไม่ยุติธรรม เป็นการทำเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าใครรู้ไว้แต่ไม่ทำอย่างนั้น พระองค์ก็ไม่ตำหนิ
รู้ก็เสียเวลา
ฮะ
รู้ไว้ก็เสียเวลา
ก็
เอาทำใจอะไร
เมื่อเราทำสมาธิดีแล้วนะ ทำสมาธิดีแล้วภายหลังมาเราจะท่องคาถาบทไหนมันขลังหมด